ครับวันนี้ก็จะเอาโดรนมาฉีดยาครับ ฉีดยามะละกอกับมะนาวเล็กครับ มะละกอต้นเล็กกับมะนาวต้นเล็กครับ เดี๋ยวจะให้พ่อเป็นคนบังคับฉีดครับ ต้องฝึกบินบ่อยๆครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้บินอยู่ ผมจะ บินแบบ ใช้มือฉีดบังคับมือฉีดครับโดยไม่ได้ใช้ออโต้ฉีดครับ ไม่ได้ทำแผนที่ครับ ไม่ได้ฉีดอัตโนมัติครับ จะใช้มือฉีดครับ อาจจะช้าสักหน่อยครับมือยังไม่ชำนาญครับ ข้อเสียของการบังคับช้าคือ กิน
ไปอีกลองนู้น
ข้างนู้นนะ ข้างนู้นนั่นแหละ
ไปงูนอีก
ข้างนี้ข้างนี้ บังคับข้างนี้ด้วย
ไปงูนไปงูนไปงูนแล้วลองริมต้นไม่นะ
ทำให้กินแบตครับ
ไปนี่ไปอีก อุ้ย ไปอีก ต้นเนี้ยต้นแรกซึ่งไม่น่าถอยไปอีก ถอยล่างไม่หน่อย อ้าวพอ
ช้าครับไม่รู้ว่าแบตจะพอหรือเปล่า
พอ เอาพอยาไปไหนนู้น
เอาเตี้ยอีกเตี้ยอีก
เตี้ยอีก ไอ้หญิงกูนั่น เอาพอ
ต้องฝึกครับ นั่นแหละไหวๆหน่อยแบตหมดนะ เปิดปั๊มดิ
เปิดอยากเปิดปั๊มเอ๊ะแต่ไม่ได้กูไม่ได้หญิง ยังไง อ๋อ นอกขนุนนู้นไม่แจ้ง
ครับก็เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อยครับ
ไปท้ายข้างนอกเด้ ไปท้ายจังโลกแล้วมันแจ้งมาข้างนอกกูนะ
อาจจะเป็นที่คนขับด้วยครับคนบังคับด้วยครับ นักบินยัง ไม่ค่อยชำนาญครับ ตลอดแล้ว
กลับหลัง
หนึ่งทึ่งไม่ไปอีกไปอีก นั่นแหละ เตี้ยเกินไม่ได้ครับเดี๋ยวมะละกอยอดหัก
พ่อมึงมาไหมนะ
มาไม่มามา บิดโดนให้ตรงดิหมุนโดนให้หน้าตรง
เออมันโค้งมันเอียงพ่อมึงทำได้ไหมนะ
หน้าโดนมันตรงร่องไหมอะ นั่นแหละหน้าโดนมันตรงร่อง <laughs> ทุลักทุเลมากครับ
หน้าโดนมันโค้งไหมนะ อะไรเออเนี่ย
กินแบต ค่อนข้างเยอะครับลองมือใหม่แบบนี้
มันโค้งมาล่องไหมเนาะพ่อมึงนะ ไปลองโน้น
นักบินยังไม่ชำนาญครับ
เอาไปชี้ไหนดีอีกเอา
ปิด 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 ปิดน้ำยามั่งก็ได้ ไปเลยไปเลย
ชนหลังคาแล้วเนาะ
เป็นธรรมดาครับบังคับ ก็
มันโค้งล่องไหมนะ
ยาก อยู่เหมือนกันครับเพราะว่าถ้าโดรนไม่ได้อยู่ ถ้าเราไม่ได้หันหน้าไปทางโดรนหน้าโดรนครับ
พ่อมึงเปลืองยาหมดมันได้หลงถูกล่องไปเลยนะ พอแล้วหนูไปซ้ายไปซ้ายหมาได้เรื่องไหมนะ
<laughs> แย่เลยครับแบตจะหมดก่อนหรือเปล่าครับ
แม่จะหมดก่อนนะมันซ้ายไปซ้ายหมาพ่อมันทำได้เรื่องไปแล้วนะ
แม่
มันก้องล่องไม่เลยนะมันเอียงไปเอียงหมานะ
ต้องฝึกมันต้องฝึกมั้งครับ
อะไรกันนักกันนา
<laughs> มันต้องฝึกบินบ่อย
ดูมึงไปทายแจมๆข้างนอกนะ
ๆยาหมด
ยาหมด เรียกครับ ยาเปลืองจัดไปหน่อย
ใส่แค่ใส่เราใส่ได้เยอะไหมอะ ใส่แค่10 ลิตรเราได้ใส่เต็มไหมนี่ ยาหมดครับลงมาเติม <laughs> มือใหม่ครับมือใหม่
หลุมตรงมาก็ได้มั้ง
ได้ลงตรงไหนก็ได้
ตรงไหนนะ ไปหมดยัง
ลงเลย
ไปหมดยัง
ไม่รู้ก็ดูที่พ่อดิมันมีในรีโมทมีบอก็ไฟหมดอย่าง
เติมไปได้เยอะๆ
เติมน้ำยาก่อนครับ ครับก็เติมยาเสร็จครับฉีดต่อครับ อาจจะฉีดไม่ค่อยดีสักออกมาสักผลที่ออกมาอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ฝึกครับเป็นการฝึกไปในตัว <laughs> แล้ว หันหน้าไปทางโดนดิหันหน้าไปท่าเดียวก็โดนดิ ถ้างงอะ <laughs> ครับก็เริ่มฉีดต่อครับ <laughs>
มันฟ้องล่องไปฉีดดินทำไมนะวู้ ลูกยายมึงเซ็ตมึงเลิกทายสิปะ
โอ้แบตหมดแล้วครับ
น้อยเดี๋ยวแบตหมดละ
ครับก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอฉีดเองดีฝ่าครับ
แบตก็เปลือง
ครับก็ เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ